สวัสดี FC ที่น่ารักทุกผู้ทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิพามาเฮ็ดขนมหมกหรือว่าขนมเทียนนั่นเองนะจ๊ะ
วิธีเฮ็ดไส้ขนมก็คือ เทน้ำตาลทรายลง น้ำตาลทรายแดงลงในหม้อ แล้วก็เฮาก็ขูดบักพร้าวไว้ บักพร้าวนี่ก็บักพร้าวอ่อนเนาะจ้ะ ผสมกับงาเนาะ งาขาว แล้วเฮาก็เอาลงไป แล้วเฮาก็คนคั่ว คั่วให้มันหอมๆ แล้วเฮาก็ใส่เกลือนิดนึง คั่วหอมๆ แล้วเฮาก็พอมันหนืดๆ พอมันได้ที่แล้วเฮาก็เอามาพักไว้ให้มันเย็นเนาะ ต่อมาเฮาก็เริ่มขั้นตอนการเตรียมใบตองเนาะจ้ะ เฮาก็เอาใบตองมาตัดตัดตัดให้มันได้รูปทรงเนาะ รูปทรงวงรีเนาะ นี่เฮาก็มีผู้ซอยหลายคนเลยมื้อนี้ เด็กน้อยสองตัวของเรานั่นเองเนาะ เฮาก็มาปั้นแป้ง <laughs> แป้งนี่เฮาก็ใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะ แล้วเฮาเอามาผสมกับน้ำ แล้วเฮาก็นวดนวดนวดแป้งให้มันเข้ากัน ให้มันแป้งบ่แตกเนาะ เฮาสิได้ปั้นไว้กลมๆ ปั้นกลมๆ เพื่อสิรอเอาไส้มาใส่เนาะ เอาเถียงกันแล้ว <laughs> เด็กน้อยสองคนนี้เถียงกันแล้ว เอา <laughs> โอ้ แต่ยังหัวคักนี่ ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมมือกันทำขนมหมกขนมเทียนกันนะจ๊ะวันนี้ นี่ แล้วก็เริ่มการห่อเลย ถ้าเบิ่งการห่อมื้อนี้ของเฮาสิรอดบ่ <laughs> การห่อใบตองของเฮาบ่ค่อยรอดปานใด <laughs> เอาแตกออกอีกแล้ว โอ้ย สิรอดบ่น้อ สิไหวบ่น้อ การห่อขนมในมื้อนี้ รอเบิ่งจ้า นี่ เฮาก็เอา นี่ ใบตองมันก็แตกเนาะ นี่โทษใบตองอีกแล้ว <laughs> เฮาก็ทาน้ำมันลงนะจ้า แล้วเฮาก็พับ จากนั้นเฮาก็เอาขนมหมกที่ห่อกับแป้ง แล้วเฮาก็เอามาใส่ แล้วเฮาก็พับ พับเป็นสามเหลี่ยม ปึ๊บ แล้วก็พับ แล้วก็เอาวางเข้ากัน นี่ ปึ๊บ สิได้บ่น้อรอบนี้ <laughs> นี่จ้า พับเรียบร้อย นี่ แม่บอกว่า โอ้ย บ่งามจักเทื่อ มา มา แม่สิเฮ็ดให้เบิ่งพะนะ นี่ แม่ลาวก็ปั้นแป้งอยู่ บัดนี้ลาวอดบ่ได้ โอ้ย เฮ็ดก็บ่งามพะนะ ลาวว่า เบิ่งแม่สิสอน นี่พับมาจั่งซี้ นี่ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องทาน้ำมันก่อน เสร็จแล้วเฮาก็พับใบตองลง แล้วก็เอาแป้งใส่ นี่ คุณยายบอกนะคะ นี่ <laughs> พับเป็นสามเหลี่ยม นี่ พับซ้ายทับขวา แล้วก็พับมา นี่ คุณยายบอกเองเลย นี่จ้า สวยงาม นี่ เสร็จแล้วขนมเทียนของเฮา สวยงามจ้า <laughs> นี่ <laughs> เอาบ่ได้อีกแล้ว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเริ่มใหม่จ้า เริ่มใหม่ นี่ นี่จ้า ใบตองของเฮา นี่จ้า วิธีการเฮ็ดขนมเทียนของเฮาจ้า ขอบคุณค่ะ